วันนี้รายการเรามีแขกรับเชิญครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับว่าเป็นละครที่เรตติ้งตอนนี้พุ่งกระฉูดเป็นอย่างมากแม่ครัวคนใหม่นักแสดงมาเพียบเลยวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บ
ค่ะ
ะ
นี่ทั้งเซนต์ทั้งน้ำฟ้าทั้งไอซ์ทั้งพี่แอนและแอมแปร์
ค่ะ ค่ะ
เหลือสองตอนสุดท้ายคุณผู้ชมฮะ คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มละครกำลังเข้มข้นเลยโทษนะฮะผมจำน้ำฟ้าไม่ได้เลยครับ <laughs> น้ำฟ้าวันแรกที่มามาในมาดไฝดำที่มารายการเราใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เปลี่ยนตัวมาเลยอ่ะ
วันนี้เป็นล้อมดาวค่ะ
อืม
สวยเหลือเกินล้อม
ค่ะสวยเลย
โอ้ย
ดาว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา feedback เป็นยังไงไหนล้อมดาวเล่าให้ฟังหน่อยครับสองตอนสุดท้ายละ
feedback ดีมากๆเลยค่ะ คือคนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย แล้วก็ไปไหนมาไหนคนก็จำได้ค่ะ คนทักเป็นไฝดำมากขึ้นค่ะ
เขาเขาทักเราเวลาเขาทักเขาทักยังไง
เพราะเขาก็จะไฝดำไฝดำใช่ไหมเออแต่เหมือนเขาจะมีความไม่มั่นใจเพราะว่าเราอ่าปลอม
เออ
เราสวยแล้วใช่ไหมตอนเราออกไปเจอผู้คนใช่ไหม
ตัว ใช่ ใช่ ค่ะ
อ่ะละครจะมาถึงสองตอนสุดท้ายแล้ว พี่แอนจะเป็นอุปสรรคใหญ่ ความรักของทั้งคู่พี่แอนเล่าสักนิดหนึ่งฮะเป็นอุปสรรค
ก็ โกรธค่ะโกรธที่เขาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมคือตอนแรกอะหลอกคือรู้จักกับไฝดำรักไฝดำพอรู้ว่าเขาเป็นล้อมดาว รับไม่ได้เลย
ก็ก็คือก็คือโกรธว่าเหมือนกับว่าโดนดูถูกว่า เราอาจจะไปอยากได้เขาเพราะเงินอะไรแบบเนี้ยมันก็มีเรื่องเงินเข้ามาแล้วก็ ก็เลย โมโห
อืม
โมโหแบบ โมโหว่า ทำไมถึงแบบทั้งทั้งที่เราเอ็นดูอ่ะทำไมมาหลอกเราได้อย่างนี้อ่ะมันเสียใจมากกว่า
อืม อืมจะเป็นอุปสรรคของความรักแล้วนะฮะเออ
ค่ะ มา มาที่เซนต์บ้างนะคะเซนต์เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็แมนแมนอยู่ดีๆแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นซีรีส์วายเลย
ครับ ครับ
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นแล้วยังไงต่อในละครคะ
จริงๆแล้วคือตัวละครมีความสัมพันธ์กับตัวล้อมดาวมาก่อนแล้วครับคือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเหมือนสัญญากันเอาไว้ว่าจะกลับมาแต่งงานอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนตัวละครก็ตั้งใจที่จะมาทำตามสัญญาแหละใช่แต่ว่าเหมือนกับตัวละครก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าเอ้ยในในที่สุดแล้วอ่ะเขาก็รู้สึกอยากตามใจตัวเอง
ค่ะ
อื
ใช
อืม
่
มก็เลยออกมาเป็นตัวตน
ใช่ครับ
วายออกมาเต็มที่เลย
<laughs> วาย
ใช่ครับ
เออตอนแรกล้อมดาวคือรักเขาชอบเขา
เออ
พอรู้ว่าเขาเป็นวายปุ๊บไปหาพระเอกเลยเหรอ คือมันอะไรยังไง
เออ
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือ เรารักเขาค่ะเราเป็นแฟนกันมาใช่ไหมคะแต่ด้วยระยะทางการแบบว่ามันไม่ได้เจอกันมานานแล้วซึ่งเราอะอยู่ใกล้กับพระเอกมากมันทำให้เกิดเป็นการตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อืม จริงๆเธอชอบสองคนตั้งแต่แรก
ไม่ใช่
ใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ เสียงดังมาก
ไม่เพราะว่าถ้าได้ดูคือหลังๆอะล้อมดาวก็คือจะแสดงออกแล้วว่าจริงๆคือแบบเราไม่ได้แบบรู้สึกกับแม็ก เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ ก็คือจะไปรู้สึกกับปลามมากกว่า แต่ว่าที่ไปตอบตกลงแต่งงานกับเขาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวล้อมดาวเองอะคิดว่ายังไงกับหมอปลามมันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าคิดว่าเออด้วยหลาย
อืม
ๆ อย่างคุณนายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคุณนายท่านนี้เนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลย
อืม
วันนี้แหละค่ะ ก็เลยต้องมาง้อคุณนายให้เขาแบบว่ายอมรับหน่อย อยากเป็นลูกสะใภ้บ้านเขา
อ่าเดี๋ยววันนี้จะได้เห็นบทวิธีการที่จะมารับมือกับทางคุณนายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ริก้าครับหรือว่าไอซ์หน่อยฮะ
ค่ะ
อืม
ไอซ์เธอวางแผนที่เธอจะได้พระเอกมาตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ไม่สำเร็จอะ
ไม่สำเร็จค่ะ
แล้วจะมีแผนร้ายอะไรจากเธออีกไหม
ก็ยังไม่หยุดค่ะ ริกาที่แปลว่านกค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะนกถึงตอนสุดท้ายหรือเปล่ายังไงก็ต้องติดตามค่ะ แต่ว่าบอกได้เลยว่ายังไม่หยุดค่ะ ยังไม่หยุด
อืมเดี๋ยวจะได้เห็นความร้ายของริก้าอีก
ใช่ค่ะยังไม่หยุดค่ะ เดี๋ยวจะมีอีกค่ะ
อืมแอมแปร์
ค่ะ
ค่ะ
แอมแปร์เนี่ยตามสคริปต์เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นผู้ช่วยชั้นดีของไฝดำเพราะเป็นคนรู้ว่าไฝดำปลอมตัวมาคอยช่วยไม่ให้โดนจับได้
ค่ะ
และเรารู้ไหมว่าเขาคือล้อมดาวคู่มั่นของพระเอกในเรื่องเนี่ย
ไม่ ไม่รู้ คือจริงๆตัวเอ่อล้อมดาวเองเนี่ยเขาก็เขาก็หลอกเราเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะมาทำวิจัย
ทำอ่าทำงาน
อ่า
เอ
ในแบบ
อ
การเรียนศึกษาใด
ทั้งๆที่เราเนี่ยโอ้โหช่วยเขาเต็มที่เราถูกเขาหลอกขนาดเนี้ย
ค่ะ
เราจะมีอะไรจุดเปลี่ยนของของเรื่องอีกไหม
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าดิฉัน <laughs> จิตใจดีไงคะ
โอ้โหเหรอ
ใช
ส่วยไปอีก
พอเราเออเราก็สวยตั้งแต่ข้างนอกข้างในเราก็แบบเออพอแบบ
ๆเออ
หันไปทางนู้น
เอาไม่เป็นไรเรารักเขาอะไรพี่แอน
พี่แอนหันหนี
ไม่มีใครเลย
พี่แอน
พี่แอนหันหนี พี่แอนหันมาแบบหันหนีเลยอ่ะ
เออ
ตัดตัดตัด
ไม่ว่า
สวยจากข้าง
ทุกอย่าง
มีอะไรมีมีมีอะไรจะพูดไหมคะ
นอกถึงข้างใน
ทนฟังไม่ได้
เออสวยจากข้างนอกถึงข้างในสำหรับแอมแปร์ไม่ว่าจะยังไงเธอยังยืนหยัดเป็นคนดี
ใช่ค่ะ ใช่แต่ก็รักรักไฟดำเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อนแท้เพื่อนแท้
เป็นแท
ครั้บอ่ะสองตอนสุดท้ายแล้ววันนี้หนึ่งทุ่ม
อืม
ค่ะ
ไฝดำล้อมดาวเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยเราจะได้เห็นอะไรในสองตอนสุดท้ายนี้
ค่ะก็ อยากให้คนดูแบบฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ล้อมดาวในการง้อคุณนายพิสมรด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือเรื่องราวความรักเนี่ยเราตกลงกันแล้วกับหมอประลำเพราะฉะนั้นเราก็กำลังหาวิธีการว่าจะง้อคุณนายพิสมรยังไง ให้เขา <laughs> ให้เขาแบบว่ายอมรับเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากคนดูติดตามเอาใจช่วยด้วยค่ะ
แอมแปร์
คะ
กล้องกล้องกล้องจับภาพแอมแปร์หน่อยฮะ
ยังไงคะ ค่ะ
ทำไมต้องใส่
แต่ว่า
ฟันใหญ่ขนาดนั้นคะ
คือคือในเรื่องเนี่ยแต๋วจะต้องฟันใหญ่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเอาเชิญชวนหน่อยฮะ
ก็ เออเหลืออีกสองตอนสุดท้ายใช่ไหมคะคุณนาย
ค่ะ อืม คุณนายเบือนหน้า
มันดูเนียนมากแอม
ไม่ได้เห็นมานาน
หนี
แปร์ฉันนึกว่าฟันเธอ
แล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ตอนแรก
ไม่จะบอกว่าที่ต้องใส่ไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าเราไปเดินตามตลาดแล้วคนเขาก็บอกว่านี่ใช่ใช่ไหมถอดหน้ากากหน่อยถอดแมสออกมาหน่อยอยากเห็นฟันเพราะเขานึกว่าฟันเราเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ ไม่มันเหมือนจริงๆตอนที่เธอหันมาตอนแรกยังตกใจ
เออ ใช่ อุ้ยทำไมอยู่ดีๆก็เป็นอย่างนี้เออ
เออแต่โอเคนี่ก็เป็น
สวยกว่าตอนไม่ใส่ฟันอีกนะคะเนี่ย
เอาละฮะนี่คือความร้ายของคุณนายนะฮะ
โอ้
เอาเดี๋ยวได้ดูกันเต็มๆคืนนี้และวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่ม
ค่ะ
หนูอยากแอบฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
นะครับ ได้เลยฮะเชิญฮะ
อ่า
คือตอนท้ายอะค่ะ เราจะมีเซอร์ไพรส์คนดูค่ะ ต้องติดตามจริงๆค่ะ ฝากด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูเซอร์ไพรส์กัน
ยังไงก็ ใช่ค่ะรับรองว่าคนดูจะต้องชอบแล้วก็ฟินแน่นอนค่ะ
นะครับ ครับเดี๋ยวทั้งห้าท่านจะอยู่ต่อในช่วงของครอบครัวบันเทิงออนไลน์นะครับทางเพจของเรื่องเล่าเช้านี้เอาไหนๆมาพร้อมกันห้าคนแล้วดูภาพปิดท้ายหน่อยนักข่าวรัสเซียกำลังยืนรายงานข่าวปราก